สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ จะมาแนะนำการนุ่งโสร่ง สไตล์สบายๆสไตล์โสร่งของเรานะครับ ที่เราเคยนุ่งกันอยู่นะครับ อันนี้คือไม่ได้เย็บต่อเป็นถุงนะครับ เป็นผ้าผืนเดียวเป็นโสร่ง เก็บชายด้านหนึ่งไว้ด้านนี้เลยนะครับ ข้างในเลยครับ ดึงไว้ให้แน่น แล้วก็จับจีบทางนี้นิดนึงด้านหนึ่งที่เหลือนะครับ แล้วก็ พันให้แน่นเลยครับ แล้วเก็บวนไปข้างหลัง ผมดึงชายอีกด้านหนึ่งเอาไปผูกกันไว้ด้านหลังนะครับ หรือด้านหน้าคือตรงที่มันชนกันตรงไหนก็ผูกตรงนั้นนะครับ ดึงให้แน่นนะครับ แล้วก็จัดระเบียบนิดนึงครับเก็บชายเข้าไปครับ ดูจีบให้สวยงามเรียบร้อย ยังไงก็ไม่หลุดนะครับอย่างนี้ แล้วก็พับชายนี้ลงไปนะครับ ลงไปนิดนึง แล้วก็มีเสื้อ สีชุดฉาก ชิคชิค ตามสไตล์ของเรานะครับแล้วแต่ เราอยากได้เสื้อแบบไหน ของผมก็หลากหลายสไตล์นะครับแล้วแต่วัน ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ เรียบร้อยสวยงามครับ